เด็กหนุ่มคนหนึ่งเขามีความฝันไม่ต่างจากเด็กหนุ่มคนอื่นๆทั่วไป นั่นคือ บ้านหลังใหญ่ มีรถหรูหรา ได้ท่องเที่ยวรอบโลก มีเวลา มีอิสรภาพทางการเงิน และมีความมั่นคงในชีวิต ปัจจุบัน เด็กหนุ่มคนนี้ทำงานประจำ มีเงินเดือน 15,000 บาท แถมยังมีรายจ่ายต่างๆ อีกมากมาย เขาเริ่มเบื่องานประจำที่ซ้ำซากจำเจ ไม่มีเวลา รายได้ไม่พอกับรายจ่าย เขาตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อหางานใหม่ แต่จะมีงานไหนบ้างครับ ที่เขาจะมีรายได้มากพอ ที่จะได้ทำตามความฝันของเขา ให้เขามีเวลาเป็นของตัวเอง และตอบโจทย์กับชีวิตของเขาได้ จนวันหนึ่ง เด็กหนุ่มได้มาพบกับนักธุรกิจวัยกลางคนท่านหนึ่ง เขาแนะนำให้เด็กหนุ่มได้รู้จักกับบริษัทขายตรงที่ชื่อว่าซูเลียน ที่นี่จะเปลี่ยนชีวิตของเด็กหนุ่ม และสร้างโอกาสที่สดใสตลอดกาล ซูเลียนดียังไง และซูเลียนสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ใครหลาย ๆ คนได้ยังไง เมื่อเด็กหนุ่มได้พบกับนักธุรกิจใหญ่วัยกลางคน เขาแนะนำให้รู้จักกับธุรกิจขายตรงของซูเลียน ซูเลียนคือบริษัทขายตรงที่มีความมั่นคงสูง และมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปี ปัจจุบันมีสมาชิกมากกว่า 4 ล้านรหัส และมีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศไทย ที่สำนักงานใหญ่ของซูเลียน ที่อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี มีพื้นที่ 149 ไร่ มีหอประชุมใหญ่ที่รองรับสมาชิกได้มากถึง 7,000 คน มีมูลค่าก่อสร้างมากกว่า 5,000 ล้านบาท การทำธุรกิจกับซูเลียน มีข้อดีคือ สามารถสะสมยอดได้ และไม่กำหนดระยะเวลาในการสะสม ตำแหน่งสามารถแซงกันได้ ตำแหน่งขึ้นแล้วไม่ตก มีกองทุนรถยนต์ และกองทุนบ้าน ซึ่งเป็นชื่อของคุณเอง และยังเป็นมรดกตกทอดให้กับคนที่คุณรัก และจะเข้าสู่การทำธุรกิจของซูเรียนได้อย่างไร ง่ายๆครับ เพียงแค่คุณมาเป็นหุ้นส่วนกับเรา ด้วยการลงทุน 250 บาท คุณก็มีสิทธิ์ซื้อสินค้าบริโภคอุปโภคต่างๆ ในราคาหุ้นส่วน และได้รับส่วนลดทันที 15-20% สินค้าของซูเลียน จะเป็นสินค้าที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็น กาแฟผสมโสม Coffee Plus นมถั่วเหลือง Royal Mix อาหารเสริมบียาง จากพืชผักผลไม้กว่า 60 ชนิด ยาสีฟัน Smile On ผงซักฟอก Extra Wash สบู่เหลวอาบน้ำลาวีทีน เครื่องกรองน้ำ Beyond Water และสินค้าอื่นๆ อีกมากมายร่วมร้อยรายการ แล้วคุณจะเป็นนักธุรกิจซูเรียนที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไร เมื่อชายหนุ่มตัดสินใจสมัครเป็นหุ้นส่วนสมาชิกกับซูเลียนในราคา 250 บาท เขาจะได้รับตำแหน่ง DS หรือผู้จัดจำหน่ายและรับสิทธิ์ซื้อสินค้า รวมทั้งมีรายได้จากการขายปลีก ด้วยส่วนลด 15-20% นอกจากนี้ สินค้าแต่ละตัวจะมีคะแนนสะสม PV ที่แตกต่างกันไป ซึ่งในการทำธุรกิจกับซูเลียน จะแบ่งการทำธุรกิจเป็นรอบการขาย ซึ่งใน 1 เดือน ซูเลียนจะได้แบ่งรอบการขายออกเป็น 2 รอบการขาย คือวันที่ 1-15 ของเดือน และวันที่ 16-30 หรือ 31 ของเดือน โดยทางซูเลียนจะจ่ายโบนัสให้กับผู้ร่วมธุรกิจประมาณวันที่ 7 และ 22 ของแต่ละเดือน ดังนั้น เมื่อชายหนุ่มซื้อสินค้าสะสมจนครบ 150 PV ชายหนุ่มจะได้รับโบนัส 5% จากยอดรวมของการขาย ชายหนุ่มไม่ได้หยุดแค่ซื้อและขายสินค้า แต่เขายังสามารถชักชวนเพื่อนๆมาสมัครต่อ เพื่อสร้างเครือข่ายเพิ่มขึ้น ถ้าเขาสามารถทำยอดส่วนตัวได้ถึง 150 PV และสมาชิกในกลุ่มเครือข่ายของเขา สามารถทำยอดได้รวมถึง 9,000 PV ชายหนุ่มจะได้เลื่อนขึ้นเป็น SE หรือผู้บริหารการขาย คิดเป็นรายได้ที่ได้รับต่อรอบการขาย 5,000 ถึง 10,000 บาทขึ้นไปต่อรอบการขาย จากตำแหน่ง SE ชายหนุ่มและสมาชิกเครือข่ายในกลุ่ม ยังคงเดินหน้าขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง มียอดส่วนตัว 150 PV และมียอดคะแนนกลุ่มส่วนตัว 2,700 PV ขึ้นไป ใน 1 รอบการขาย และภายใต้ 1 สายงานในเครือข่ายเป็น SE ชายหนุ่มจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น SSE หรือผู้บริหารการขายอาวุโส คิดเป็นรายได้ที่ได้รับต่อรอบการขาย 10,000 บาทขึ้นไป รวมไปถึงยังได้ท่องเที่ยวต่างประเทศในแถบเอเชียได้อีกด้วย จากตำแหน่ง SSE ชายหนุ่มและสมาชิกเครือข่ายในกลุ่ม ยังคงเดินหน้าขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง มียอดส่วนตัว 150 PV และมียอดคะแนนกลุ่มส่วนตัว 2,700 PV ขึ้นไปใน 1 รอบการขาย และภายใต้ 2 สายงานในเครือข่ายเป็น SE ชายหนุ่มจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น SM หรือผู้จัดการขาย คิดเป็นรายได้ที่ได้รับต่อรอบการขาย 15,000 บาทขึ้นไป จากตำแหน่ง SM ชายหนุ่มมียอดส่วนตัว 150 PV และมียอดคะแนนกลุ่มส่วนตัว 2,700 PV ขึ้นไปใน 1 รอบการขาย ภายใต้ 4 สายงานในเครือข่ายเป็น SE ชายหนุ่มจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น SSM หรือผู้จัดการขายระดับอาวุโส คิดเป็นรายได้ที่ได้รับต่อรอบการขาย 25,000 บาทขึ้นไป โดยผ่านคุณสมบัติณตำแหน่งที่ดำรงอยู่ และตำแหน่ง SSM เขาสามารถที่จะมีรถยนต์ในฝันของเขาได้แล้ว จากตำแหน่ง SSM ชายหนุ่มมียอดส่วนตัว 150 PV และมียอดคะแนนกลุ่มของแต่ละเครือข่าย 2,700 PV ขึ้นไป ภายใต้ 6 สายงานในเครือข่ายเป็น SE โดยชายหนุ่มต้องทำคุณสมบัติครบ 2 รอบการขายติดต่อกัน เขาจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น DSM หรือผู้จัดการขายระดับเพชร มีรายได้ที่ได้รับต่อรอบการขาย 50,000 บาทขึ้นไป โดยผ่านคุณสมบัติณตำแหน่งที่ดำรงอยู่ และตำแหน่ง DSM เขาสามารถมีทุกอย่างที่เขาฝัน มีบ้าน ได้ท่องเที่ยวทั่วโลก มีเวลาเป็นของตัวเอง มีรายได้ที่มั่นคง จากตำแหน่ง DSM ชายหนุ่มมียอดส่วนตัว 150 PV บวกกับคะแนนกลุ่มส่วนตัว 2,700 PV ทั้งหมด 8 สายงาน โดยแบ่งเป็น 6 สายงานที่เป็น SE และ 2 สายงานที่เป็น SM โดยชายหนุ่มต้องทำคุณสมบัติครบ 2 รอบการขายติดต่อกัน ชายหนุ่มจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น CDM หรือผู้จัดการขายระดับมงกุฎเพชร มีรายได้ที่ได้รับต่อรอบการขาย 100,000 บาทขึ้นไป โดยผ่านคุณสมบัติณตำแหน่งที่ดำรงอยู่ จากตำแหน่ง CDM ชายหนุ่มมียอดส่วนตัว 150 PV บวกกับคะแนนกลุ่มส่วนตัว 2,700 PV ทั้งหมด 10 สายงาน โดยแบ่งเป็น 6 สายงานที่เป็น SE และ 4 สายงานที่เป็น SM โดยชายหนุ่มต้องทำคุณสมบัติครบ 6 รอบการขายติดต่อกัน เขาก็จะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น RCM หรือผู้จัดการขายระดับมงกุฎหลวง มีรายได้ที่ได้รับต่อรอบการขาย 250,000 บาทขึ้นไป โดยผ่านคุณสมบัติณตำแหน่งที่ดำรงอยู่ จากตำแหน่ง RCM ชายหนุ่มมียอดส่วนตัว 150 PV บวกกับคะแนนกลุ่มส่วนตัว 2,700 PV ทั้งหมด 10 สายงาน โดยแบ่งเป็น 4 สายงานที่เป็น SM และ 6 สายงานที่เป็น DSM โดยเขาต้องทำคุณสมบัติครบ 12 รอบการขายติดต่อกัน เขาก็จะได้เลื่อนตำแหน่งเป็น RCD หรือผู้จัดการขายระดับมงกุฎอิสริยะ พร้อมรายได้ที่มั่นคงต่อรอบการขายตั้งแต่ 500,000 บาทขึ้นไป โดยผ่านคุณสมบัติณตำแหน่งที่ดำรงอยู่อย่างไม่มีขีดจำกัด ชายหนุ่มคนนี้ตัดสินใจเข้ามาเป็นนักธุรกิจของซูเลียน เขาสามารถมีทุกอย่างที่เขาฝัน มีสุขภาพที่ดี มีบ้าน มีรถ ได้ท่องเที่ยวทั่วโลก มีเวลาเป็นของตัวเอง มีรายได้ที่มั่นคง และเมื่อเขาเริ่มแก่ตัวลง ก็สามารถส่งต่อธุรกิจซูเลียนนี้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานได้รับตำแหน่งสืบไป โอกาสที่คุณจะทำความฝันให้เป็นจริง เหมือนชายหนุ่มคนนี้มาถึงแล้ว ถ้าคุณพร้อมจะพิสูจน์ศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณ ก็ทำฝันให้เป็นจริงได้ มาที่ซูเลียนที่ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้อยู่เหนือใคร เป็นคนใหม่ที่ยิ่งใหญ่และมั่นคงได้ไปตลอดกาล